สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Livescore นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 2 มกราคม 2564 เราจะไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างเชลซีเจอลิเวอร์พูลครับคู่นี้แข่ง 5 ทุ่มครึ่งสนามแสนฟอร์ดบริดจ์ครับกรรมการเป็นแอนโทนีเทเลอร์นะครับ ก็ผลงานเจอกันมาตั้งแต่ปี 1993 เสมอ 20 เจ้าบ้านเชลซีชนะ 31 ส่วนลิเวอร์พูลชนะ 28 นะครับ 6 เกมหลังลิเวอร์พูลก็ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้เกม 1 นะ ส่วนเชลซีเนี่ย ช่วงหลังไม่แพ้ใครเลยแต่ชนะ 3 ครับเสมอ 3 ก็ถือว่าใช้ได้ฟอร์มใกล้เคียงสูสีกันเลย แต่วันนี้ลิเวอร์พูลนะจากฟังข่าวเมื่อวานล่าสุดเจคคอฟติดโควิดนะโอ้โหอาจจะลงคุมทีมข้างสนามไม่ได้นะ มีปัญหาแน่เรื่องแก้เกม แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขวัญกำลังใจอย่างน้อยอยู่ข้างๆสนามยังพอกระตุ้นลูกทีมได้นะ ส่วนเชลซีมีปัญหาเหมือนกันลูกากูออกมาบอกว่าไม่มีความสุขนะในยุคทุกเคิลนะฮะไอ้ทุกเคิลบอกว่ามึงต้องมาขอโทษกู <laughs> บอกไม่ขอโทษ <laughs> มีปัญหาพอกันนะ แต่ดูแล้ว ลิเวอร์พูลน่าจะมีปัญหามากกว่านะ แต่อาจจะต้องแก้ไขด้วยการใช้วอลนะ ใช้อะไรเงี้ยนะสื่อสารแทนนะครับ อาจยืนข้างสนามไม่ได้นะเจอกันมาก็ 1-1 เชลซี 1-0 ลิเวอร์พูล 2-0 ลิเวอร์พูล 5-3 เชลซี 2-0 ลิเวอร์พูล 2-1 ใกล้เคียงกันเลยเคย มาดู key หน่อย เมสันเมาส์นะเชลซีก็ 13 18 22 27 ประตูนะ 6 คนแรกถือว่าไม่ธรรมดานะ แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่มันโหดเหลือร้ายเหลือเกินคนเดียว 25 ลูกนะ ไอ้2คนที่ยิงรวมกันนะเดียโก้โซต้าก็ 25 ลูกนะ มีปัญหาเหมือนกัน บางจังหวะควรส่งไม่ส่งนะ ก็ใส่หัวไปใส่หัวกันมานะ ก็ 25 32 36 ก็ประมาณ 40 ประตูโอ้โหเกมรุกสุดยอดเหลือเกินนะลิเวอร์พูลนะ ใครต่อให้ลองก็ได้ ราคาสกอร์สูงอ่ะกดต่ำดีกว่า2 ครึ่งกว่า3กดต่ำเลยเผลอแม่งยิงกันไม่ได้นะคู่นี้กลัว นะระวังตัวครับ ราคาเสมอว่ะ ราคา เชลซีต่อปปถ้าต่อปลองลิเวอร์พูลแล้วกัน ส่วนราคาเย่าเยือน เจ้าบ้าน 2.55 ทีมเยือน 2.70 นะ ก็เชลซีเล่นในบ้านก็มีโอกาสมากกว่าแถมวันนี้อาจจะไม่มีเจอร์คอปคุมทีมข้างสนามให้กับลิเวอร์พูลด้วยนะ ราคาสีราคานะคู่นี้โหให้เยอะเลยนะ เสมอ 0.99 โอ้โห 0.8 เองอะ 0.68 เองว่ะผมลิเวอร์พูลอยู่แล้วอ่ะแบ่งอย่างละครึ่งแล้วกัน ลองปปครึ่งนึงแล้วก็เสมอครึ่งนึง คิดว่าคู่นี้นะ โหแม่งสูสีนะ โอกาสออกเสมอสูงนะก็เลยลองไม่ติ่งหนึ่งนะ โอกาสชนะใกล้เคียงที่เหลือต้องอยู่ในเกมนะจังหวะเกมนะ แล้วก็กรรมโค้ชนะวันนี้นะสำคัญเหมือนกันนะ แต่เชลซีเนี่ยก็จะไม่มีลูกากูนะเพราะมีปัญหาเรื่องกับโค้ชอาจจะเตะไล่โค้ชก็ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าทูเคิลอาจจะไม่เสี่ยงเอาลงนะฮะน่าใช้ตัวอื่นแทนนะครับ ก็แก้ปัญหาเอาเองนะครับ ก็คิดว่าคนนี้เสมอได้ครับ จัดได้เลยที่ลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนคู่ที่2เราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพเป็นคู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนนะเจอคาร์ดิฟซิตี้ครับคู่นี้แข่งบ่าย3 โมงเนี่ยโคตรไวนะหาดูได้เลยนะไวๆอย่างเงี้ยนะคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาดูได้นะครับเคยเจอมา15 เกมตั้งปี2003 เสมอ6นะฮะเจ้าบ้านชนะ5ทีมเยือนชนะ4ครับ6เกมหลังคาร์ดิฟซิตี้ครับก็เสมอ1แพ้3ชนะ2นะครับส่วนเวสต์บรอมวิชอาร์เบียน6เกมหลังก็ชนะ2เสมอ3แพ้1นะก็ถือว่าเวสต์บรอมดูดีกว่านะฟอร์มน่ากลัวเหลือเกิน6เกมหลังเจอกันมาเวสต์บรอมก็ 4-0 เวสต์บรอม 4-2 เวสต์บรอม 4-2 ครับคาร์ดิฟ 1-0 คาร์ดิฟ 2-1 นะก็ถือว่าเวสต์บรอมเหนือกว่านิดหน่อยนะมาดู key กันหน่อยเขาทำประตูนะ เวสต์บรอมวิชอาร์เบียนเป็นคาร์แลนแกรนนะฮะ23นัด9ประตู6คนแรกก็ยิงไป13 16 19บวก4ก็23ประตูถือว่าใช้ได้ละเกมลุกนะส่วนคาร์ดิฟที่เป็นแคลนมัวนะครับชาวเวลนะกองหน้านะครับ ก็ยิงไป5ลูก22นัดนะถือว่ายิงไม่เยอะนะ13 16 19 20ประตูถือว่าใกล้เคียงสูสีเลยแต่ผมชอบเวสต์บรอมวิชมากกว่าไป ราคาสกอร์สูง2ลูกครึ่งกดต่ำก็ได้ครับส่วนราคาเจ้าบ้านต่อลูกหนึ่งเหรอ ลูกหนึ่งก็พอนะครึ่งลูกถ้ามีก็เอาครึ่งลูกแล้วกันเจ้าบ้านไหลลงนะ 1.40 ทีมเยือน 8.50 นะ คู่นี้ไปดูราคากันคู่นี้เปิดมา3ราคา1ลูกก็ได้คิดว่าชนะได้นะครับโอเคจัดได้เลยที่เวสต์บรอมวิชอาร์เบียนที่เด็ด2ตัวคู่แรกก็ลิเวอร์พูลนะลองเลยปอๆนะส่วนคู่ที่2ก็อยู่ต่อเวสต์บรอมวิชนะครับส่วนคู่วันไทยนะฮะต้องกราบขออภัยนะไม่อยากโทษใครคนใดคนหนึ่งถ้าทำ เสียถึง2ประตูนะก็ช่างมันถือว่าจบไปได้แชมป์ไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับสนใจเชียร์บอลแบบนี้หรือดูฟรีก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้ครับขอให้ท่านสุขปีใหม่นี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับเฮงๆรถท่านวันนี้ก็สวัสดีครับ